ล้างไม่ดีเออ
พี่กายล้างยังไม่ไม่สะอาดเลยนะ ฉีดน้ำใหม่เลยเบาะน่ะ
ใคร ใครเองเองโอ้ เอาล้างแล้ว
มันเอี่ยมละมั้งลูกจักรยานอ่ะ
แค่ล้างสองรอบ
แหละ
เพราะว่า
เฮ้ยรักจังเลยเนาะจักรยานอ่ะ
ก็มันปั่นไม่ดีแม่
แล้วมันปั่นได้ดีอ่ะ
เฮ้ย และ ที่เราอาบล้างเขาอะก็เลยล้างให้มากจะมาล้าง
เอาเอาฉีดมอไซค์แม่อีกที มอไซค์แม่ยังไม่เอี่ยมเลย เออล้างให้แม่ด้วยแล้วจักรยานละเอี่ยมยัง
เอาหน้าเอาเลยเต็ม โอ้ มันเข้าอย่างเดียวเลยนะ ที่ตกตก อ้าวให้ด้วย นี่ล้างให้ด้วยเอาเอาให้นะไม่ต้องไม่ก็เดี๋ยวไม่ต่อ จะล้างเลยไม่ได้หรอ
เฮ้ย ล้างใครล้างมันสิลูก
ได้เวลาเช็ดรถ
วันหยุดวันหยุดวันหยุดล้างรถ กิจกรรมอยู่บ้าน โอ้ ไม่กลัวขึ้นสนิมรถเราล้างกี่รอบอะลูก เช็ดให้มันแห้งอากาศมันร้อนแป๊บเดียวมันก็แห้ง
นะ อากาศมันเย็น
รถมอไซค์แม่รู้ไหมซื้อตั้งแต่ปีไหนลูก ซื้อแต่ปีสี่เก้า ปีสี่เก้าทีนี้หลายปีแล้วยี่สิบปีแล้วนะลูก
แม่ครับ
ครับ วันนี้เป็นวันแรกตั้งแต่ปั่นจักรยานมากับขี่มอไซค์แล้วเพิ่งล้างรถกัน <laughs> แบบว่ามันว่างเกินอะเนาะลูกเนาะอยู่บ้านอะ เอาน้องก้าวพี่กายเขาล้างเสร็จแล้วอะไรมีแกล้งพี่ด้วยนะคะพอดีพี่เขาล้างจักรยานเสร็จแล้วอะเอาฟองน้ำยาล้างรถมามาใส่ใหม่
ได้นะ เจอ
แล้วมัน
ล้างไหนได้ ล้างล้างให้ด้วย ไปไหนมาครับพี่ก่อน